น้ำหลายเนาะ บรรยากาศก็ครึ้มๆ อยู่ เมือส่งข้าวกี้นี่ก็ฝนฝอยๆ ลงมาเนาะ หลังจากที่ปั่นข้าวในตอนเช้าเนาะ ขนข้าวเมือส่งแล้วเที่ยวหนึ่ง ยังอีกเที่ยวหนึ่งเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศขนข้าวผ่อนยามแลงนี่ เบิ่งน้ำนี่ โอ้ย นี่ เพียงหน้าแข้งเนาะ นี่สิได้เท่าใดเนาะ นี่แหละ สายบ่อนเกี่ยวแล้วแหละเนาะ ขึ้นมาพี้ๆ นี่นอนตอนนี้แหละ ถือว่าสามไฮ่เรียนกันนี่เนาะ มาลุ้นกันว่าสิได้เท่าใด เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งผลงานตอนปั่นแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังติดตั้งเครื่อง ยังเขาเจ้าเนาะกับสายลุบของงานนี่แหละ ในกองตัวนี้นี่สิได้เท่าใด เดี๋ยวไปติดตามผลงาน สรุปการปั่นเนาะ นี่ แต่ว่ากองนี่ได้อยู่ 37 สอบเนาะ กองเฟือง นี่สำเร็จเรียบร้อย ปั่นแล้วเฮาก็แก่เมือ แก่เมือเฮือนเนาะ บัดนี่เต็มรถ แต่ว่างวดนี้ใส่อยู่ 19 เนาะ ไป กลับเมือ บัดสิเมือถอก ได้แต่ 19 เนาะ เต็มแล้ว เจอลิงน้อย ลิงน้อยไปนำ <laughs> นี่ ตอนนี้ก็สิเมือถอกเนาะ ยังอีกเที่ยวหนึ่ง โอ้ ยังอยู่ 19 สอบเนาะ แล้วก็ปั่นงวดสอง งวดทำอิด ถือว่าเมือแล้ว 40 บาดนี้ได้อยู่ 30 ปลายเนาะ ทางเฮาเมือก็ถือว่าไคแน่แล้ว ฝนบ่ได้ตก ทางก็แห้งแน่แหละเนาะ หลังจากที่ปั่นข้าวในตอนเช้าเนาะ ขนข้าวเมือส่งแล้วเที่ยวหนึ่ง ยังอีกเที่ยวหนึ่งเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศขนข้าวผ่อนยามแลงนี่ เบิ่งน้ำนี่ โอ้ย นี่ เพียงหน้าแข้ง นี่ ได้มัดประดับเนาะ น้ำหลายนี่ มีแต่น้ำ นี่ นี่ เครื่องต่อเฟือง เบิ่งคือว่าบ่ได้หลุบปานใดเนาะนี่ นานี่ก็ได้ แต่ว่าน้ำหลาย น้ำซึมลงแต่หนองสระนี่แน่เนาะ แล้วก็น้ำฝนแน่ ตัวนี้ก็สิขนไปแล้วก็สิปั่น ตัวนี้เกี่ยวมื้อก่อนนั่นแหละเนาะ แล้วก็หลุบตัวพุ้น ขนตัวนี้แล้ว ขนตัวนี้แล้ว แล้วก็ไปหลุบพุ้น ตอนนี้ก็มาขนข้าวฟ่อนเนาะ อยู่นานี่แหละ น้ำหลายหลายนี่ ขนเทื่อละฟ่อน แก่ไปคันนานี่แหละ จอดอยู่คันนานี่เนาะ มีปลานำ มีปลานำพร้อมเนาะ ตอนนี้กำลังพากันขนอยู่ นี่ น้ำหลายเนาะ บรรยากาศก็ครึ้มๆ อยู่ เมือส่งข้าวกี้นี่ก็ฝนฝอยๆ ลงมาเนาะ มื้อเช้านี่ก็สิบ่ได้ปั่นตัวนี้พร้อม ก็ย้านฝนแฮงแหละเนาะ ย้านฝนแฮงก็เลยว่าปั่นก่อน ตอนนี้ก็สิเอาเป็นตอนเป็นตอนไป เพราะว่าเครื่องปั่นของเองเนาะ มันก็สบายแน่ เอาไปทีละน้อย ย้านน้ำฟ้าน้ำฝนนี่แหละ นี่ ฝนตกนำเนาะ มันยาก ยามดำ ยามดำบัดถ้าแต่ฝน ยามเกี่ยวบัดปบฝน อันใดก็ยากเนาะ คนบ่พอแน่ก็สิยากๆ แน่ กำลังแบกเข้าบ่อนปั่นเช้านี่พุ้นแหละ ทางหลังพุ้นแหละ นี่ เบิ่งเอาบาดนี้ เอ๊ะ ฝนบ่ตกก็น้ำเต็มหนอง หนองอยู่โนนเด้นี่ นาโนนแท้ๆ เด้นี่ น้ำเต็ม โอ้ ยังไหลมาอยู่ ขนาด ขนาด ขนาดปีนี่ ตอนนี้กำลังขนข้าวปบฝนเนาะ และมีแต่น้ำ ทางนี้ ตัวนี้มันใกล้ฝายซ้ำแฮงว่าแล้ว นาหมู่เจ้าเป็นคือนาหมู่ข่อยบ่ นี่ น้ำ นี่ ลงมาขนข้าวได้ นี่ ตอนดำโนนนี่บ่เถิงนี่ มาขนนี่ จุ่มน้ำ โอ้ เพียงหัวเข่าเลยบาดนี้ นี่ เห็นบ่ มันสิออกฮากแล้วได้นี่ เนี่ย จุ่มคักปานหยังนี่ นี่ ยังเขียวคือเก่า นี่ เบิ่งเอานี่ ปาดอยู่นำตะพังกระทึก โอ้ย นี่ อันนี้ก็จุ่ม สิออกงอกแล้วบ่จัก โอ้ นี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอา คักแล คักแล ชุ่มเย็น ชุ่มเย็น กำลังมาขนข้าว นี่ โอ้ ฮังหนู ฮังหนู โอ้ย บ่แม่น ยังอุ่นๆ อยู่ ไปแล้ว สำเร็จเนาะ ปั่นข้าวมื้อนี้ แน่ แซง แต่ว่าบาดนี้ขนอุปกรณ์เมือ ถ้าแล้วข้าวตัวนั้นเนาะ แล้วก็สิลงหลุบ มื้ออื่นคาดว่าสิไปนาอีกท่งเนาะ เพราะว่านาอีกท่งก็สุกแล้ว ตัวนี้ก็พบผลแน่เนาะ หุบหอบ พร้าวแน่ นี่ ปั่นสองกองเนาะ กองน้อยนี่ แล้วก็กองนี้ สรุปแล้วตกอยู่จุดนี้ถือว่า 40 ปลาย 44 คือเก่าเนาะ พอดีสองเทื่อปั่นน้อยหนึ่งกับโตนี้ 44 ส่ำกับโนนนั่นเนาะ โนนนั่นก็ 44 ตกแล้วพอดี 88 เนาะ หาก็ได้ 88 ท่งนี่ยังอีกชุดต่อไปเนาะ รอลุ้นกัน สิเป็นจั่งใด ไปติดตามกันเลย